ไปคะวันนี้มารับรางวัล
รับรางวัล
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับวันนี้ ได้รับรางวัล Thailand Global Star ครับก็เป็นเหมือนจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง GQ มอบรางวัลนี้ให้กับ ให้ในงาน GQ Thailand ครับผมก็ดีใจมากๆครับรู้สึกได้รับเกียรติ สุดๆเลยเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
ช่วงนี้เหมือนเดินสายรับรางวัลอะไรค่อนข้างจะเยอะเนาะสำหรับเรา
ใช่ครับใช่ครับเดือนที่แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเดือนที่แล้วน่าจะ3รางวัลเดือนนี้ก็อันนี้เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่รับในประเทศไทยครับก็ ดีใจแหละผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอีกเขาเรียกมันเป็นเหมือนกำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงานที่เราทำเนี่ยมันมีคนมองเห็นแล้วมันได้รับการยอมรับแล้วมันก็มีเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจด้วยให้เราเหมือนแบบตั้งใจทำงานเพื่อจะได้แบบมอบความสุขให้กับผู้คนครับ
เหมือนเขาบอกว่าตอนนี้เราเดินสายรับรางวัลเลยไบร์ท
ครับ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศในประเทศ
อะไรขอโทษครับผม
เดิน
เดินสายรับ
ไม่ค่อย
สายรับรางวัล
รางวัล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อ่า ก็ดีใจครับดีใจอย่างที่บอกคือ เขา เขาเรียกว่าอะไรเขาให้เกียรติให้รางวัลเราก็อยากไปแล้วอยากรับรางวัลครับจริงๆทุกๆรางวัลที่มีโอกาสได้รับมาก่อนหน้านี้ด้วยผมก็อยากไปรับรางวัลด้วยตัวเองตลอดแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนเป็นปีที่ผมแบบจัดการกับคิวตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานรับรางวัลมากขึ้นครับ
เหมือนแฟนๆเหมือนทำแบบตู้ให้
ครับ
รางวัลเราอ่ะใส่เอารางวัลเราอ่ะไปใส่ในตู้มันเติมเต็มแล้วนะ
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่ผมไปกดไลค์มาเหมือนกันผมรู้สึกว่าแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวผมเองคือเดี๋ยวที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบที่ออฟฟิศก็ตามเดี๋ยวผมก็คงจะหามุมที่แบบวางรางวัลที่มันแบบน่าภูมิใจพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นกราฟิกให้ก่อนก็ดูเป็นไอเดียดีครับ
ของจริงเต็มตู้หรือยัง
เต็มตู้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีตู้ครับ ตอนนี้ทำอยู่ครับตอนนี้ทำตู้อยู่ แต่รางวัลเราเก็บไว้เป็นอย่างดีครับผม
ต้องทำตู้ใหญ่ขนาดไหนอะไบร์ทถ้าเดินสายรับรางวัลเยอะขนาดนี้
<laughs> ผมว่าถ้าอาจจะมีที่บ้านตู้หนึ่งที่ออฟฟิศตู้หนึ่งเลยน่าจะโอเคครับ
แล้วแบบวันนี้เรื่องน่ายินดีได้รับรางวัลแล้วอ่ะปีนี้จะให้รางวัลอะไรตัวเองบ้างไหมเอ่ย
ครับ จริงๆปีนี้ให้รางวัลตัวเองไปแล้วครับจริงๆก็ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสเหมือนซื้อรถยนต์คันใหม่ให้ตัวเองคือไม่ได้ซื้อรถยนต์ให้ตัวเองนานมากแล้วซื้อคันแรกนี่คือเมื่อประมาณแบบ ปีหนึ่งเลยอะประมาณแบบ5-6 ปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เหมือนได้ซื้อคันใหม่ให้ตัวเองก็รู้สึกว่านั่นเป็นรางวัลให้ตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไปด้วยแล้วครับ
เป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดเลยหรือเปล่า
เป็นรางวัลชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ครับ
ใหญ่ใช้ได้เหมือนกัน
ใหญ่ประมาณนึงก็ฟรีไปเหมือนกันแต่ว่า
อ้าว
ก็ต้องตั้งใจทำงานต่อติดต่องานได้ครับ
ที่ต่องานได้ ที่ต่องานได้นะ
แล้วปีหน้าล่ะไบร์ท
พี่ไบร์ทปีหน้าวางแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ปีหน้าใช่ไหมครับปีหน้าตอนนี้ก็จริงๆค่อนข้างแน่นๆเลยครับจริงๆปีหน้ามันก็มีเรื่องของผลงานเพลงที่เราได้วางไว้แล้วด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องของทัวร์ fan meeting ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคิดว่าปีหน้าสำหรับคนที่คิดถึงผลงานการแสดงก็คิดว่าน่าจะมีผลงานที่จะถ่ายทำในปีหน้าให้ได้ดูกันแต่คงจะแบบถ่ายปีหน้าคงจะได้ดูปี25อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ถัดไปอีก
ก็คือเป็นข้ามปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆปี25ก็มีบางงานที่เริ่มคุยกันแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าก็เหมือนเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอะผมตื่นเต้นที่จะทำและน่าสนุกมากๆมีงานทั้งในไทยแล้วก็งานที่ทำกับต่างประเทศด้วยครับ
แล้วปีหน้ามีเยอะไหมคะไบร์ท
เยอะครับคิดว่าเยอะกว่าปีนี้ครับจากที่เห็นแบบตารางหรือว่าเห็นคิวแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าปีหน้าน่าจะแบบมีโอกาสได้ไปทัวร์หลายๆที่เลยแล้วก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปทัวร์ที่ที่มันแบบอาจจะไกลออกจากนอกเอเชียไปด้วยอะไรเงี้ยครับกำลังมองหาโอกาสอยู่ครับ
แสดงว่าปีหน้าก็คือทุ่มเทกับการทำงานอีกเช่นเคย
เช่นกันครับปีหน้าครับก็เรื่องการทำงานเราเต็มที่อยู่แล้วเป็นช่วงเวลาของการทำงานครับอายุ26เนาะแต่ว่าก็ คิดว่าปีหน้าก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะมีเวลาที่จะได้กลับมาดูแลเหมือน รูปร่างหรือว่ามีเวลาให้กับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬามากขึ้นรู้สึกห่างเหินจาก กีฬาเหลือเกินอยากกลับไปเตะบอลอยากกลับไปต่อยมวยเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็วันก่อนเราก็ไปเตะบอลกับเพื่อนมาเพื่อนกราฟ
อ่าครับ
โอ้โหหอบเลยครับผมลง3 นาทีแล้วผมก็มานั่งแล้วผมก็
เปลี่ยนตัวบ่อยมาก
เปลี่ยนตัวบ่อยมากใช่ครับ ไหวแค่นั้นครับช่วงนี้เดี๋ยวจะกลับมาครับเดี๋ยวไบร์ทจะกลับมาแน่นอนครับไบร์ทที่เป็นนักกีฬาครับตอนนี้ไบร์ทเป็น นักทำงาน
เออ อืม
<laughs> ครับ
เราก็แบบอ่าน part คอนเสิร์ตด้วยเราก็ตามใจเพื่อนเราน่าดูเหมือนกันนะเลือกเพลง
ใช่ครับ ใช่ใช่ตามใจเลยครับคือเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานของเขาเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะง่ายๆเราอยากจะไปช่วยเขาอยากจะไป เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างความสุขให้เขาแล้วก็แฟนๆของเขาอะไรเงี้ยครับก็ตามใจครับตามใจเพื่อนมากๆครับ
จริงๆเหมือนชิวๆพักผ่อนหรือว่ายิ่งแบบว่า
ครับ
งานหนักเลยที่ไปงานนี้มา
ก็ไม่หนักนะครับผมว่าผมชอบร้องตอนทำเพลงเลยครับก็ไปร้องเพลงก็มีความสุขดีแฟนๆกลับก็น่ารักให้การตอบรับดีแล้วก็จริงๆการไปเตะบอลกับเพื่อนๆก็ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมันเป็นเหมือนแบตกระชับมิตรมากกว่าก็ทุกคนก็เหมือนมา enjoy กันไม่ได้มีใครแบบโอ้โหวิ่งไล่จริงจังกันคือเตะกัน15กี่นาทีนะ30นาทีไม่มีการฟาวล์กันเกิดขึ้นเลย
30 นาที ใช่
นะครับทุกคนเล่นกันแบบว่ามิตรภาพสุดๆครับ
อ่า
แล้วอย่างงานไบร์ทจะชวนกัมมาบ้างคะ
เออ เออ
ครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ
นี
อันนี้คือ่แสดงว่ามีแววไหมเนี่ย
มีแววหรือเปล่านะ
แต่ว่าสนุกสนุกแน่นอนครับงานผมก็คือเขาเรียกอะไรตอนนี้
ขายขายขายแล้ว
ขายขายลูกขายลูก
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ซ้อมดนตรีเราซ้อมดนตรีกันหนักมากเราซ้อมโชว์หนักมากอะไรเงี้ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันในงาน fan meeting นี้แน่นอนครับ
มันจะเป็น feel แบบไหนคะไบร์ท
เออ
เป็นจริงๆชื่องาน home party ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็จะมีความอบอุ่นสบายๆแล้วก็จริงๆผมรู้สึกว่า ทุกคนน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่า สำหรับงานนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่เหมือนไม่ค่อยได้เห็นที่อื่นอีกหลายๆอย่างเหมือนกันครับ
เช่นอะไรนะคะ
ก็ต้องไปรอดูครับ
เออ spoil ได้ไหม
อะไรเกส
เยสเบิร์ด spoil
มี guest แน่นอนครับมี guest หลายคนครับ
เราจะชวนกราฟไปไหมชวนเขาคืนไหมทีนี้
เพิ่งจะถามเมื่อกี้เอง
เขาพูดไปแล้วไงไอ้งอแงนะ
ให้เรา
ไม่ได้ดู
นอกจากกราฟแล้วจะมีใครที่แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้
เออ
มีคนที่จริงๆมี
ย
guest ที่ไม่เคยร่วมขึ้นเวทีกับผมมาก่อน
อ่า
ครับเดี๋ยวลองดูกัน
แต่ว่าเคยร่วมงาน
ไม่แน่ใจ
อัน
มีเกสผู้หญิงไหมคะ
guest ผู้หญิงมีครับ
เออ
แต่เราดู
เป็นพี่เบลหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> แต่มันก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์ของปาร์ตี้แน่นอนครับเดี๋ยวรอดูครับ
นี่ อ่าแล้วมีธีมไหมอ่ะมีแบบว่าอยากให้แฟนๆแบบ
การแต่งตัวเหรอ
ธีมไหนอ่ะอืม
จริงๆผมว่าพอเป็นงาน home party ก็ไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายก็คิดซะว่าได้ชุดนอนก็ได้ไม่ติดเลยครับผม happy ครับอยากเห็นเหมือนกัน
เราก็ต้องมาด้วยเสื้อแอสโทรสิ
<laughs> ได้เลยครับเสื้อโต้ก็ดีครับ
พี่ไบร์ทมีแผนจะแบบอยากจะไปแบบว่าดูบอลอังกฤษบ้างไหม
เออ
อ๋อก็จริงๆถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าช่วงที่ไป คืออาศัยช่วงที่เบอร์เบอรี่เขาชวนไปดูลอนดอน Fashion Week ครับถ้าเกิดมีเวลาก็เดี๋ยวก็จะไปดูบอลแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มี plan ว่าแบบจะไปเที่ยวเองจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าปีหน้าก็จริงๆมีถามที่เหมือนกันว่าแบบผมสามารถแบบหายไปสัก10 วันไปไกลๆได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาอ๋อไม่มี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 ใช่ใช่
เพราะเราตั้งใจทำงาน
ได้มากสุดกี่วัน
ครับครับ
ได้มากสุดกี่วัน
ผมไม่รู้เลยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมกรานี้ก็อาจจะมีแบบ ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างประเทศอาจจะยังยากอยู่ครับเพราะงานค่อนข้างแน่นครับ
แต่ถ้าสมมติว่าไปงานนะมีโอกาสแวะ จะแวะไปใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่เราอาศัยเที่ยวตอนทำงานมากกว่าครับเหมือนเนี่ยอย่างปีล่าสุดก็ที่ได้พาแม่เที่ยวก็ต้องขอบคุณงานทุกๆงานที่ให้ผมได้ไปต่างประเทศผมก็พาแม่ไปเที่ยวด้วยกันครับ
อ่ะโอเค
ขอบคุณมากครับ
โอเค
อ่ะไบร์ทเป็นตัวแทนอวยพรปีใหม่ไปเลย
เรียบร้อย บัตรที่
โอ้ได้เลยครับ
ทีเดียวลูกอ่ะห้าสี่สามสองอ่ะไปจ้าอวยพรปีใหม่จ้า
ครับผมก็ ครับผม Merry Christmas and Happy New Year นะครับสำหรับช่วงเทศกาล festive แบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนที่ไปเที่ยวนะครับ ขอให้ทุกคนไม่ประมาทในการเดินทางนะครับ เดินทางปลอดภัยครับผมหรือว่าถ้าอยู่ที่บ้านขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับครอบครัวที่บ้านครับ แล้วก็ในปีหน้านะครับ 2567 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ใครที่อยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จในปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขอให้ทุกคนสำเร็จทุกๆอย่างที่คาดหวังกันไว้เลยครับ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่เขาเรียกอะไร the best ever ของทุกคนเลยสำหรับปีหน้าครับผม
โอเคขอบคุณค่ะไอ
ขอบคุณครับ
insert นะครับ
ได้ครับ
กล้องตรงกลาง